เพลงต่อไปนี้นะมอบให้กับพวกเราทุกท่านเลยนะทุกๆคนเลย
เอาจัดไป
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ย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 
ชอบบรรยากาศในการในร่ำในไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปาน และโอ๊ตบรันดีน้ำแดงสุราเขาอารมณ์พลัน เอาเปรียบประตูสวรรค์โสดาบันแห่งวันเมาเมา
Come on, brother.
กินหาได้แต่เพียงสุขใจนานเจออยากในใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีซื่อสัตย์ต่อร้องทุกดาวทุกเด็กความรวมรวมรักลมลมลมใจทุกคืน อารมณ์ในโลกแอลกอฮอล์ตัวเล็กยังเมาไม่พอขอนะนาเพราะเราหิมยืน ตั้งสุนทรภู่พิบูรพาอยากยืนอยากขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร แดดลมลมแผ่วดังสุกแก้วริมคอไม่มีบรันดีสีคอก็มีบรันดอนชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป สุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา กีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเรียงดวงฤทัยสหายสุรา ฉันเป็นลาว ตัวขาวน้อยมนมน ฐานะยากจนแต่เป็นคนน้ำใจไมตรี เนื้อตัวก็ใสสะอาดขาวผ่องอาจสง่าราศี ตำใจยิ่งดูเท่าทีก็เพราะเพียงความหวังตั้งใจเอ้า โอ้ไม่เคยขวางกัน น้ำจันทร์ไม่คดโกงใคร น้ำใจสามัคคีอะไรเรายกจอกย้อมใจสัมพันธไมตรีเอ้ากึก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 โคไม่เคยแรงกว่ากับใคร น้ำจันไม่เคย เราเอ๋ย มาละว่าปีกองสามชาติสุรชัยจะร้องต่อ เชิญ ชอบชวนฉันเล่นไปไป เชิญชวนฉลาดหัวไว สมองใส ขยันการงาน ปลุกปักตัวตัวขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว
เพลงนี้ขอมอบให้พี่โอ๊คนะครับผม
ฉันจึงให้คำที่ผ่านมาฉันจะไม่เธอคลั่งไคล้ จะขอความรักมาผูกไว้ให้เธอ แม้แต่เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่เธอไม่ถือไว้ อย่าคอยรักฉันไม่เคยรักใคร นอกจากฉัน ต้องขออภัยนะ เสียงเริ่มแตกแล้ว ช่วงนี้ดื่มหนัก
ขอบคุณครับ เพลงนี้ขอมอบให้พี่วิลลี่กับพี่โอ๊คนะครับ รักกันรักกันรักกันครับ
ฉันคงได้แต่ภาวนาหวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกัน กลัวว่าใครปวดใจ คนเดียว ยังไง ใครมีคาถากันมา ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก เป่าคาถาฉันทำให้เธอกลางไกล ไม่ไม่ช่วยเลยเหรอ จะบอก เธอเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อย คอยมาทัก ลืมลา โอ้ย โอ้ยลูกคู่ไม่ช่วย ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำให้หวั่นไหว อยากจะคอยรัก ขอมอบให้กับพี่รุนนะครับ มอบให้พี่รุนด้วย
โอ้มีแต่คนหล่อหมดเลยอะ
พี่ต้อเขาร้องเพลงให้พี่รุนฟัง
เสียงนุ่ม
สวัสดีครับ
อะไร
มหาเสน่ห์ ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป แย่งแย่งน้องกัน เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
หลังจากกินเหล้าต่อเราไปกินข้าวต่อ น้ำรวม
เอาเป็นเหยือก
ได้แล้วเขากินคนเดียวคนอื่นเขาไม่กินหรอก
แก้วเดียวพอลูกคนอื่นไม่ต้อง
ไก่ทอด ไก่ทอด
คนอื่นเขาสั่งกาแฟเย็นชาเย็นแล้ว
บ้าเหรอพี่พี่ ดึกดึกดื่นดื่นกิน ชาเย็นกินกาแฟเย็นเนี่ย
อ่า ลองลองตับปู ตับปู
กินอะไรนะ ไปกินที่อื่นที่เขาทำให้เรากินนะ
ตับปู
ไม่อร่อยเท่าเราทำกินเองเลย
ขี่ขี่ขับบีเอ็มใช่ไหม
อืม
ไปมูฟรถแท็กซี่ เอาลูกกุญแจมาให้เด็ก
ได้ ไป เฮ้ย
นี่นี่ไข่เชโกะแบ่งไหม
เป็นไงครับท่านประธานอร่อยไหมครับ ท่านประธานเป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ
ร้อยกว่าปีไม่เคยได้เห็นเลย
ผมยังไม่เคยเห็นคลิปวิดีโอ ตีเลย